สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับ ช่วงแรงๆครับสิพา FC ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อหวยคนพันเลาะ ครับประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคมครับ 2566ว่าแนวทางตัวเลขของคุณพ่อหวยคนพันเลาะ อาชีถูกอกโดนใจ FC ทางช่องสำใดนะครับ FC เขามาเบิ่งมาชมแล้วครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปพบไปเจอไปสัมภาษณ์สดๆกันกับคุณพ่อหวยคนพันเลาะ 1 ตุลาคม 2566 ว่าคุณพ่อ สิได้ตัวใดฝากตอน FC ครับ
เลขลักมากแต่ว่าเลขติดเท่าพันนั้นมันขาดเนาะ
ขาด
มันก็เลยกลายเป็นเลข
มันบ่ถึงแล้ว
หลุดไปเลยนะคะ FC เอาไหม แก่มือตัวพอรอบนี้
เออ
เอาขึ้นจังๆ เอา FC ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะธรรมดาแนวทางมีเขาไม่หลุด
เอา
เดี๋ยวพอลูกเขียนอันนี้กันเด้อ หวยคนธรรมดาเอา
เออ
<laughs> มาเดินคนคือกันหลาย
คนฟันเราคนธรรมดาที่
ผู้ใดกับคนคือกัน
อืม
หวยคนพันเลาะงวดวันที่1 ตคเนาะ
ตุลาคม
66อ่ะ FC เดี๋ยวเบิ่งน้ำคุณพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อบอกเดี๋ยวจะบาปรับกล่องก่อน อากาศร้อนมีเสียงพัดลมแน่กะขอโทษขออภัยด้วย FC มันร้อนอีหลี
มัน ก็บ่ดังปานใด
เบิ่งแดดค่ะ แดดแดดคันฝนบ่ตกก็ได้ อะค่ะพอเอาเลขวิ่งบนล่างกันเนาะพอเนาะ
ครับ
เลข
เก้า
วิ่งเป็นบนล่าง หาแนวทางคุณพ่อเป็นบนล่างเลยแต่ว่าเฮาเน้นล่างเป็นบ่พอสูตรเฮา
ส่วนมากก็จะเป็นล่างนะ
ถ้าออกบนเป็นตัวกลับคือเก่า
เก้า
9กับ
รองเจ็ด
9รอง7โอ้เลขวิ่งเด่น9รอง7จับคู่เอาชุดใหญ่ชุดเต็มเลยเนาะพอลงให้ FC ก่อนเฮาจังมาเน้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อ FC เด้อ เด่นเก่าเนาะพอ
เด็กเก่า
หา FC เบิ่งไปพร้อมๆกันฉบาเขียนนะคะ
มาแทนรางวัลประมาณตอนนี้พัก
<laughs> พอว่าบ่มารอบนี้พักเด้อเอาพอบ่เคยวางสี
พักมึงจังหวัดแต่มันบอกเขาอีหลีวันที่
มันสิมาอยู่ดอกพ่อ
92 92
92เนาะ
92 93 94
92 93 94
94
ค่ะพ่อ
02
02โอ้มักตัวนี้ล่ะ
03
03โอ้ 03 04 มีแต่ตัวงามๆ
04 1 12
12มาอีกบ่พ่อ
ตามสูตรมันเนาะ เอาตามสูตรมันเนาะ
ห่วย
13เขาก็ยังตัดออกหรอก
1 โอ้13
14
14
72
72ค่ะพ่อ
73
73ค่ะ
74
74ค่ะพ่ออันนี้คือตามสูตร
ตามสูตรตัวเต็มมันเลย
อันนี้เห็นว่าเป็นชุดใหญ่ชุดเต็ม แต่ว่าเฮามาเบิ่งนำกันว่าคุณพ่อสิคัดให้เป็นตัวใดค่ะ FC เอาเบิ่งนำกันก่อนงวดที่แล้วเลขลักตัวที่พ่อยืนนี่เหมือนงวดนี้พ่อยืนลักก็คือตัวนี้มาพ่อ
ครับ
2 3 4นี่เนาะตัวลักเขายืนนั่นบ่พ่อ2 3 4 1นี่บ่พ่อ
ครับผม
งวดที่แล้วเนาะมันมาอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวเด่นก็คือเลขวิ่งเฮามันบ่มามันก็เลยผ่านนะคะงวดนี้เอาใหม่มีตัวมักไปพ่อแนมๆเบิ่งแล้วตัวใดน้อมัก
73
73บ่พ่อ
73 92กับ02นี่แหละสามตัว
อ่ะ73แม่นบ่พ่อ
ครับผม02
02แล้วก็
92
92โอ้พ่อมักเก่าติ
ตัวนี้
ให้ซ้ำนี่ผู้ใดสิมักตัวอื่นเอาไปคัดเบิ่งแนวทางของคุณพ่อหวยคนพันเลาะนะคะรอบนี้นะคะ
ตัวนี้
FC เอาไปคัดเบิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดมีเลขดับดีๆนะพ่อเนาะเลขมาตัด เอามาตัดให้มันเหลือหน่อย แต่ว่า FC ขอคือชุดนี้นะคะ คุณพ่อจะเน้นล่าง
เน้นล่าง
แต่ว่าไปบนถ้าไปบนคือเป็นตัวกลับ อย่างเช่นถ้ามันออกบนสิเป็น 27สิเป็น37ค่ะสิเป็น47แบบนี้นะคะ
มันเป็น27
ถ้าออกบนจะเป็นตัวกลับ แต่ถ้าออกล่างปุ๊บตัวตรงทันทีนะพ่อเนาะแต่ว่าแนวทางหัวงามอยู่ที่พองวดนี้เบิ่งแล้วเป็นแต่ได้เฮอยู่ดอกรอบนี้แก้มือค่ะ FC รอบที่แล้วเฮาหลุดไปเลขวิ่งเฮาหลุด
โดนหอดสามงวดว่า
บ่เคยหลุดดอกเนาะพ่อเนาะ
ไม่รู้เคยโดนสามงวดนะสองงวดที่อะไรแล้ว
อย่าลืมว่ารอบหันหนูมาตามมันก็พลาดไปอยู่2งวดเนาะพ่อเนาะมันก็กลับมาเขาอีกเนาะรอบนี้มันหลุดไปแล้วเฮาติดตามกันอีกคิดว่าน่าสิแตก
มักดูเลยวันนี้
มักอยู่เนาะเนาะมักพิเศษกว่าหมู่พ่อคักๆเลยให้5ดาว
โอ้ยมัก92แล้ว
92แห้งกว่าหมู่
มัก92หลายคนอยู่
โอ้นี่ล่ะ
มันจะเป็นยังไง
ตัวมันสิออกเอา FC พวกเพิ่นมัก92หลายกว่าหมู่ว่าซั่นบ่แน่แล้วค่ะ FC อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะคุณพ่อมัก92แห้งเด้อนะคะพิจารณาเบิ่งแนวทางของคุณพ่อหวยคนพันเลาะฟันดีป่ะพ่อ เอา
โอ้ยมันบ่หวานจักเตียเว้ย
บ่ฝันเลยโอ้ยเอา
นอนแล้วก็แล้วไปนอนรับแล้วก็เมียขึ้นก็
รับแล้วก็เลี้ยวไป
ตีสองก็ ลุก เบิ่งโทรศัพท์
ค่ะ พอคิดว่ารอบนี้หวยนี่มันสิมาบนมาล่าง คิดว่า
คิดว่า
มักเก้านี่เก้าบนถึงเก้าล่างพอ
เก้าล่าง
มักเก้าล่าง
เก้าล่าง
โอ้แต่ว่าเก้านี่เพิ่นว่ามาแห้งกันอยู่ดิพ่อ แต่ว่าก็ยังบ่ทันละเห็นนั่นสำนักใดให้วิ่งเก้าดิแต่ว่าเห็น FC คอมเมนต์นะพ่อว่าเก้าเป็นตามาเก้ามาแห้งจังซี่แหมพ่อเห็นเพิ่นคอมเมนต์กันหลายคนอยู่ดิว่าเก้าเป็นตามา
เบิ่งเด้อมันสิอยู่หลักใด
เอาพ่อสิคิด
เบิ่งกัน
นะคะเบิ่งให้อีกนะคะว่ามันสิอยู่หลักใดว่าซั่นคำนวณให้เบิ่งอีกนะคะ เบิ่งแนวทางอีกนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเพราะว่ามักเก้าล่างนะคะเนาะ
สี่หกที่มันออกหลังเนาะ
ค่ะ
เก้าหลักสิบ
เก้ามาหลักสิบ
หลักสิบแท้
ทำมากคือมาหลักสิบปึ๊บ
มาหลักสิบ
โอ้เอา
ตามมา
ฟันเก้าหลักสิบล่างนะพ่อเนาะ
แต่ก็เก้าหลักสิบถามมานี่ เก้า
นอกจากเก้าบ่มามันสิเป็นตัวอื่นอยู่ในนี้
เราจะเก้าบ่มา เราจะเก้าสิบ่มาเด้อ เจ็ด
ถ้าเก้ามาสิมีแค่92 93 นี่พ่อ
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เท่านี้เนาะ
FC ถ้าเก้ามาสิมี92 93 94ซ้ำนี้นะพ่อเนาะ
ถ้าสิบรวดนี่บ่มากันดอก
94บ่พ่อ
ซุปซีนี่บ่มีหรอก
เอาคือวางสั่นพ่อคันเฮาเด่นเก้าแล้ว 4สิบ่มา
มันมายากเว้ย มันมายาก
โอ้
เห็นบอกว่ากันสี่หกไว้ที่บ้านนี่มาเนาะ
อุ้ยไปเที่ยวงวดนี้มันมาเด้พ่อ่
บ เฮ็ดจังได๋ก็บ่มาอีกหรอก
เที่ยว 4เก็ตมาเด้พ่อนี่
บ่มา
บ่มาเอา
เฮ็ดไปตามสูตรซื่อๆ
เฮ็ดไปตามสูตรแต่พอหลัก4นี่พอบ่มักถ้า FC สิตัดถิ่มตัดได้
ครับ บ่มา
แต่ว่าพอบ่ซื้อติด4
บ่ซื้อเฮ็ดจังได๋ก็บ่ซื้อ
สิซื้อแค่นี้
เจ้านั้นละ
หาอยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่
แต่ว่าตัวนักคือ92
ตัวนี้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 กับตัวนี้อ่อนตัว
ตัวนักนะพ่อเนาะ
12กับบ่มีหรอกมันออกไปละมันออกอีกก็โอ้ย หวังละเนาะ
0330 0330อยู่พอบางหนึ่งอะ <laughs> บ่แน่ดินะคะ
นี่จังซี่ก็ออกยากนี่
13แม่นเลข 13ออกจักเที่ยพ่อ
ครับ นั่นเลขผีเนาะ
แม่นอยู่
13 12ก็ออกไปเนี่ยก็จะเหลือหยังก็เหลืออยู่หน่อยๆตัวนึง
จ้ะ
ซุมนี่ก็ตัดทิ้งไปละก็เหลืออยู่1 2 3 3 4ตัว
จ้ะ
03ก็บ่น่าจะออกมันออกหลายเที่ยล่ะ
ศูนย์
บ่ออกอีกบาดนี้ก็
โอ้ยเทียมมันมาอีกเดี๋ยวพ่อ เอาค่ะ
มีตัวก็สิออกแต่03 03อยู่นี่บ่เบิดปีนี่บ่
ค่ะ เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมักชอบติดตามนะคะเนาะอ่ะนิ่งๆกับชัดเจนแล้วเพราะว่าตัวใดบ่น่าสิมาเฮาก็ตัดออกพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
แต่แล้วซื้อบ่บ่ไหวแล้วเนาะ
ค่ะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะกราบขอบคุญขอบคุณนะคะคุณพ่อนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้ FC แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะ